สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน เลขปลายประทัดไอ้ไข่วัดสนามชัย วันที่ 23 กุมภาพันธ์ 2565 ที่บริเวณวัดสนามชัย ตำบลตลาดหลวง อำเภอเมือง จังหวัดอ่างทอง พบชาวบ้านเดินทางมาทำการแก้บนขอพรไอ้ไข่ และไหว้กันอย่างคึกคัก ไม่พลาดส่องตัวเลขปลายประทัด คนเฮงรับพรมาหลายนัดติดต่อกัน โดยจุดประทัดถวายวางไว้บนพานพบตัวเลข 36595 ส่วนเลขธูปเป็นเลข 578 เพื่อนำไปซื้อลอตเตอรี่ ซึ่งที่ผ่านมาชาวบ้านนำไปซื้อเลขถูกกันมาหลายนัดติดต่อกัน สำหรับไอ้ไข่วัดสนามชัย ทางรักษาการเจ้าอาวาสวัดสนามชัย ได้อัญเชิญมวลสารไอ้ไข่เด็กวัดเจดีย์นครศรีธรรมราชมาทำการหล่อรูปไอ้ไข่ และอัญเชิญมาอยู่ที่วัดสนามชัย ก็เกิดกระแสขอได้ไหว้รับแบบแรงไม่หยุด มีคนเคยถ่ายภาพติดไอ้ไข่มาแล้ว และยังมีความแรงอย่างต่อเนื่องให้เลขปลายประทัด ชาวบ้านเดินทางมากราบไหว้ขอพร จุดประทัดแก้บน นำรูปไก่ชน ชุดทหาร หนังสติ๊ก ของเล่นต่างๆ และที่วัดสนามชัยยังมีจอหนังตะลุงหยอดเหรียญในการถวายตะลุงแก้บนต่อไป อย่างไรก็ตามสำหรับท่านที่ชอบตัวเลขที่ปรากฏซึ่งมีเลข 36595 และ 578 สามารถใช้เป็นแนวทางในการเสี่ยงดวงตามกันได้เลยครับ ทั้งนี้โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังและซื้ออย่างมีสติ ขอให้ทุกท่านโชคดี ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวส์ ขอบคุณครับ